โอ้ยวันนี้มีฝนลงมานะครับนะนิดหน่อย นะ ก็เลยแวะเข้ามาดูบ้านสวนหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับนะ อากาศร้อนแบบร้อนหลายวันนะร้อนมาไม่ต่ำกว่าเกือบสองอาทิตย์ละมั้งนะ ที่ไม่มีฝนเลยนะครับ เออเป็นยังไงกันเดี๋ยวมาดูกันครับ ฟ้าก็เต็มไปด้วยเมฆนะครับนะ ต้นไม้ก็ยังคง แตกใบดีนะครับนะ แต่อยากให้ฝนตกแรงกว่านี้เพราะว่าอากาศมันร้อนมากนะครับนะอันนี้มันคงอยากให้มันแบบชุ่มฉ่ำกว่านี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ตกมากตกน้อยแค่ไหนนะครับนะ เดี๋ยวลุ้นๆนะ แต่ก็เมื่อกี้น่าจะตกแรงไปแล้วแหละตรงฝั่งทางด้านนี้ก็เริ่มหยุดแล้วนะครับนะ ตกคลายความร้อนบ้างนะไม่งั้นไม่ไหวนะครับอุณหภูมิแบบสี่สิบองศาอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ยได้แอร์ได้ ได้ฝนมานี่ ก็คลายความร้อนไปบ้างนิดนึงนะครับนะ ที่เห็นอยู่นะตอนนี้ในนาเห็นไหมนุ่นนะ อันนี้คือน้ำที่ฝนตกตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษานะ ต้นเดือนเมษา แสดงว่าอะไรแสดงว่าปริมาณน้ำใต้ดินที่นี่เนี่ยนะน่าจะดีนะครับแล้วก็ดินน่าจะเป็นดินเหนียวแหละไม่งั้นป่านนี้มันแห้งไปหมดแล้วเนาะ ซึ่งว่าตั้งแต่ต้นเดือนมามันก็ฝนมันตกที่ว่ามาหนักๆสองวันนะครับนะ มันก็ยังแบบมีน้ำอยู่นะไม่ไม่ระเหยไม่แห้งไปไหนเลยนะครับนะ น่าจะเป็นดินเหนียวแหละนะครับฝั่งทางด้านนี้ก็เช่นกันนะ น้ำนี่แบบเต็มเหมือนเดิมนะชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะผมว่าเห็นไหม ยังมีความชื้นอยู่เลยนะครับนะบางจุดก็ยังแบบมีน้ำขังด้วยนะอืม เพราะฉะนั้นถ้าน้ำขังอย่างเงี้ยผมดูแล้วว่าตรงที่เป็นบริเวณต้นไม้เนี่ยนะไม่ต้องแทบจะไม่ต้องรดน้ำแหละนะ เพราะว่าข้างใต้เนี่ยดูท่าทางแล้วมันน่าจะชื้นและอุดมสมบูรณ์ดีมากเลย นะเผลอๆน้ำมันอาจจะเยอะไปด้วยซ้ำนะครับต้นไม้ก็เลยแตกใบได้ดีมากนะเห็นไหม แตกใบดีมากโดยที่ไม่ต้องรดน้ำเลยถึงแม้จะอากาศร้อนแต่ก็ ถือว่าดีดูต้นว่าดิจากตอนแรกที่ไม่แตกใบเห็นไหมตอนนี้ใบเริ่มเต็มแล้วเนี่ยต้นนี้นะ เนี่ย เนี่ยต้นนี้นะครับนะ จากตอนแรกไม่แตกใบเลยตอนนี้ใบเริ่มเต็มแล้วเดี๋ยวถ้าใบอีกสักสามเดือนผมว่าน่าจะแน่นแล้วแหละเป็นร่มได้ดีเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เริ่มแตกใบแล้วนะครับนะนี่ ป่าแตกใบดีต้นตะเคอก็แตกใบดีฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องเรื่อยๆนะรถไถเริ่มมาไถแล้วครับนะ เตรียมพร้อมจะทำนากันละนะครับนู่นเห็นไหม พี่ก็มาไถละนะไถดินไถนานะ ที่เหลือก็โอเคครับผมนะต้นหน้าวัวต้นอะไรพวกนี้ก็ สดชื่นดีนะ แต่ว่าได้ น้ำลงมาชะใบซะหน่อยนะ เนี่ย นะโดยรวมก็ถือว่ายังไม่เหี่ยวไม่แห้งนะ ชุ่มฉ่ำดีครับผมนะบริเวณนี้ดีอย่างหนึ่งคือปริมาณน้ำใต้ดินมันไม่อยู่มันไม่ได้อยู่ลึกมากนะเพราะฉะนั้นก็ดินมันก็คงจะชุ่มฉ่ำนะครับนะ ปลูกต้นหมุนต้นไม้อะไรพวกนี้มันก็ แตกยอดแตกใบดีมากนะเนี่ยดูดิ นี่ก็ต้นว่านะต้นว่าอันนั้นจะเป็นต้นอะไรนะ แคทรายใช่ไหมเออนี่ก็แตกยอดละแต่แคทรายนี่แตกช้าสุดอีกต้นหนึ่งดิใบดกละนะครับนะ ฝั่งทางด้านนู้นก็เป็นแคทรายนะต้นที่มันสูงๆเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องมาเคลียร์ไอ้พวกกาฝากด้านล่างออกนะต้นไหนที่ไม่ใช่ผมจะต้องเคลียร์ออกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยุ่งยากนะในอนาคตอันข้างหน้า โอ้ต้นว่านะ อลังการงานสร้างครับอ่ะตกไป ให้มันคลายร้อนกันบ้างนะครับนะ ยังไงบรรยากาศ แต่ตอนนี้พอฝนตกเสร็จปุ๊บมันเจอดินเนาะดินมันอมความร้อนมาหลายวันนะครับโอ้โหมันร้อนมากเลยตอนนี้นะ ดินนี่แบบว่าไอความร้อนนี่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวคงต้องให้มันตกอีกสักแป๊บหนึ่งนะ ให้มันชื้นชุ่มฉ่ำกว่านี้นะครับแต่ว่าไม่รู้ดูจากฟ้าจากฝนแล้วมันจะตกได้มากแค่ไหน แต่ช่วงนี้ตกมากตกน้อยก็ตกมาเถอะนะครับไม่วันไม่งั้นไม่ไหวไม่งั้นร้อนนู่นตรงนู้นเป็นนาเห็นไหม ตรงนั้นเป็นนาก็น้ำดีนะเห็นไหมน้ำมันไม่หายไปไหนเลยขนาดอากาศมันร้อนๆนะเนี่ยโอ้แสดงว่า ตัวเนี้ยเก็บน้ำได้ดีนะดินน่ะนะ น่าจะเป็นดินเหนียวแหละผมว่านะครับนะ โอเคครับประมาณนี้ครับบ้านสวน บี เอ็น บุรีรัมย์สวัสดีครับ